โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาดูแม่น้ำยมนะครับ น้ำขึ้นเยอะครับ น้ำมาจากทางเหนือครับ มาจากสุโขทัย แม่น้ำยม คาดว่าประมาณต้นๆเดือนกันยาหรือกลางๆเดือนน่าจะท่วม เพราะพายุเข้าด้วย เหลืออีกหน่อยเดียวครับ ตรงโรงเรียนบ้านวังช้าง อำเภอสามงามนะครับ จังหวัดพิจิตร ท่วมทุกปี